สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาเข้าสวนอีกแล้วนะ ในสวนของสาวเมืองสิงห์ตอนนี้ กล้วยกำลังออกเครือเยอะเลยนะคะ กล้วยของปีที่แล้วที่เราปลูกไว้นะ ตอนนี้ได้หลายเครือมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมไปทีละเครือนะคะ ถ้าเดินรอบสวนนี่จะได้สักกี่เครือ แต่คิดว่าเดินไม่รอบเนาะ เอาแค่ช่วงช่วงหนึ่งที่พอทำคลิปได้ นี่ เครือนี้ก็จะมีกี่หวีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหวี สิบหวี ขอหัน หันช้าๆก็ได้นะ หรือเดี๋ยวจะพามาดูอีกเครือนึง เครือนี้ทุกคนว่ากี่หวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดหวี เครือนี้สิบเจ็ดหวีค่ะ ทุกคน เครือนี้สิบเจ็ดหวีนะคะ สิบเจ็ดหวี ตัดทีนี่ปวดแขนเลยนะคะ เครือใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนเจ้าตัวนู้น มากินดอกกล้วยนะ โดดหนีเลยนะ จะไปกินดอกกล้วยเครือนั้น ดูนะ ไปไหนแล้วล่ะ แอบไปต้นมะกรูด นี่ก็เป็นอีกสองเครือนะคะ เราหนีเจ้ากระรอกมาแล้ว เจ้ากระรอกเขาไปกินดอกกล้วย เพราะเขาได้ยินเสียงเราเขาก็หนีมา นี่ก็เป็นอีกสองเครือ เรายังไม่ได้มาตัดปีออกนะ ค่อยๆทำทีละอย่าง ทำไม่ทันค่ะทุกคน ในส่วนฝั่งนี้จะเป็นกล้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครือ ตอนนี้เรามาได้กี่เครือแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เครือ ห้าเครือแล้วเนาะฝั่งนี้ ห้าเครือ ด้านโน้นเรายังไม่ไปนับเนาะ เอาแค่ตรงช่วงนี้ประมาณห้าเครือ นี่เป็นกล้วยที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในสวนของเรา ส่วนด้านนี้ก็เป็นกล้วยหอม นี่เป็นกล้วยหอมนะคะ และตรงกลางนี้เป็นกล้วยหักมุก เมื่อปีที่แล้วเรายังเห็นยังไม่มีหน่อเลยใช่ไหมคะ นี่กล้วยหักมุก หักมุกบ้านเราเป็นหักมุกที่กินดิบแล้วไม่เปรี้ยวนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้วยไข่ ดูกล้วยไข่ออกหน่อนะทุกคน ดูหน่อกล้วยไข่ ตรงนี้น่าจะประมาณกี่หน่อเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่อนะกล้วยไข่ <laughs> กล้วย ขอโทษ ขอโทษ กล้วยหอม กล้วยหอม กล้วยหอมนะ กล้วยไข่ยังไม่ได้หน่อเลย อืม นี่เป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมทอง นี่ก็เป็นหักมุกนะคะ หักมุกก็ได้มีอยู่สองกอ กล้วยหอมต้นนู้นยังนะคะ นู่นกล้วยไข่ต้นเล็กๆอยู่ในป่าอ้อย อันนี้เป็นอ้อย อ้อยคั้นน้ำ เมื่อวานสาวเมืองสิงห์มาถากหญ้าไว้แล้วนะ ถากหญ้าไว้ นี่เป็นอ้อยคั้นน้ำนะ สุพรรณห้าศูนย์ กับอะไรน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ จำไม่ได้ อะไรน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่แหละสีแดงๆ กับสุพรรณห้าศูนย์นะ ดูนะคะ ผลงานในสวนของสาวเมืองสิงห์ อ้อยตรงนี้ก็น่าจะได้หลายกออยู่ค่ะ เราจะค่อยๆขยับขยายนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีหลายๆอย่างที่พาชมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ พวกฝรั่ง พวกกล้วย พวกพืชผักทั่วไปนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อย ตอนนี้เป็นอ้อย แล้วก็มีกล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยหักมุกเนาะ ทั่วไป แล้วก็มีน้อยนา นี่น้อยนาที่เราตัดแต่งกิ่งไว้นะ เขาก็แตกออกใหม่แล้วนะ น้อยนา นี่ โซนนี้จะเป็นน้อยนา เหมือนเดิมนะคะ น้อยนาตรงนี้ก็จะสามลูกกิโลเหมือนกัน นี่แตกใหม่นะคะ นี่แตกใหม่หมดเลย นี่แตกแบบนี้โอกาสที่เขาจะออกลูกให้เรากินได้ตลอดก็มีนะคะ นี่ก็เป็นกระเจียวนะคะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งของเรา ที่เราไม่ได้ขยาย เรายังไม่ได้ขยายออกไป เพราะว่าเราไม่มีเวลาเนาะ เนี่ย เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ก็ยังมีดอกพอให้ได้ชมอยู่นะ แต่ฝั่งโน้นนะดอกจะเยอะอยู่ นี่ก็เป็น ปลูกมะพร้าวแซมไว้หนึ่งต้น อันนี้เป็นมะพร้าวแกงนะ มะพร้าวแกงลูกใหญ่มากเลยนะคะ ในสวนบ้านสาวเมืองสิงห์ก็จะประมาณนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆไป นี่ก็เป็น ต้นมะกรูดนะคะ มะกรูดต้นนี้นะโดกมากๆเลยเป็นพั่วเป็นพวงกันไปหมดเลย อยู่ในสวนก็คือความสุขนะคะ ความสุขเล็กๆ นี่มะกรูดก็จะมีกินอยู่ตลอด ตรงนี้เป็นกระชาย กระชายที่เรามาปลูกไว้ เดี๋ยวรอปีหน้านะ เราจะได้ขยายเพิ่ม โซนนี้ก็ยังเป็นกล้วยอีกเยอะนะคะ เนี่ย เป็นกล้วยกอใหญ่ๆเลย เยอะมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นกล้วยนะ ทุกคนดูปีของเขานะ แล้วคิดดูว่าเครือจะขนาดไหนใช่ไหม ปีใหญ่ขนาดนี้ เครือเน่ะ ดูดูเครือโน้นน่ะ เครือนี้ก็น่าจะประมาณสิบห้าสิบหกหวีเหมือนเดิมนะคะนะ สูงนะคะทุกคน สูงมาก ดูหลังคาบ้านเราดิ กล้วยสูงกว่า คิดดู เครือของเขาก็จะใหญ่ลูกใหญ่ เนี่ย ปีใหญ่นะคะ <laughs> เราขยายไปไว้แถบนู้นเยอะมากเลย พาตาลายสักนิดนึง แวะมาดูมะละกอของเรา กอหลังครัว ดูเจ้ากระรอกเขามาแอบกินนะ เจ้ากระรอกเขามาแอบกิน เราก็ไม่เป็นไรไว้ให้เขากินนะ มะละกอต้นนี้ ดกมากๆเลยค่ะพี่ๆ ดก ดูนะ ดกจริงๆเลยค่ะ แล้วลูกเขาก็เกิดตลอดเลยนะคะนะขึ้นไปข้างบนก็ยังมีตลอดเลย ที่แรกติดตั้งแต่กกนี่ขึ้นไปเลยค่ะ เราก็ค่อยๆเก็บกินไปนะคะ ดูแล้วจะต้นใหญ่มาก นี่ในสวนของเราก็จะประมาณนี้สวนหลังบ้านหลังครัว แอบดูดอกขมิ้นขาวสักนิดนึงเนาะ เห็นดอกสวยๆเนี่ยไม่ใช่กระเจียวนะคะเป็นขมิ้นขาวค่ะ ขมิ้นขาว ก็มีหัวแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ขุดเนาะ สวยงามนะคะสำหรับขมิ้นขาว พามาแวะชมพริก ดูพริกของเรานะ พริกในสวนเล็กๆก็พอได้เก็บกินนะคะ นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะละกอเนาะที่เริ่มติดลูก มะละกอตรงนี้เริ่มติดลูก มีเริ่มต้นจากตรงนี้นะ ข้างบนก็เริ่มติดแล้ว เดี๋ยวต่อไปกำมะละกอตรงนี้ก็จะเยอะแล้ว มะละกอแปลกมากเลยนะ สายพันธุ์เดียวกันนะ ปลูกจากจากเมล็ดจาก ลูกเดียวกันนะแต่ผลแตกต่างกัน อันนี้เป็นลูกยาวใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้เป็นลูกกลม อันนี้เป็นลูกกลม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมลูกของเขาแตกต่างกันเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นลูกยาว ทั้งที่ปลูกจากเมล็ดพันธุ์ต้นเดียวกันนะ อันนี้เป็นลูกยาวนี่เป็นลูกกลม ก็รอชมต่อไปว่ามะละกอจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจ ให้สาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ